สวัสดียามเย็นค่ะ วันนี้เอ็มพามาชมรถอีกคันนะคะนำเสนอมากๆเลยค่ะกับรถยนต์ Toyota Corolla Altis ค่ะ คันนี้เป็นรถยนต์ปี 2017 เครื่อง 1.8e ค่ะ มาด้วยสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลย เอ็มพาชมรอบคันนะคะ คันนี้รอยน้อยมากเลยนะคะ 1.8e ค่ะ ประหยัดน้ำมันนะคะ ไม่แพ้ 1.6 เลย ขับในเมืองออกต่างจังหวัดนะคะ ได้ประมาณถึง 18 โลลิตรได้เลยค่ะ สามารถเติมน้ำมัน E85 E20 นะคะ ไม่มีปัญหาเลยเครื่องยนต์ไม่มีสะดุดสไตล์ Toyota Corolla Altis เนี่ยประหยัดน้ำมันเลยค่ะ เป็นรถขนาดกลางแบบนี้นั่งสบายเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนี่เวลาถอยนะคะ มั่นใจมีเซ็นเซอร์หลัง 2 จุด โลโก้ 1.8e ค่ะ มาค่ะ ไปดูเลขไมล์กันนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 230,000 ค่ะ เลขไมล์แท้เลขไมล์จริงนะคะ ภายในนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำแบบนี้ ทำความสะอาดไม่ยากนะคะ คันนี้รอยน้อยมากๆเลยค่ะ มาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็กว้างๆนะคะ ภายในก็มีตัวเสียบ ชาร์จแบตนะคะได้เลย สามารถใส่คาร์ซีทได้นะคะ มี belt ครบทุกจุด เลขไมล์203,000นะคะ ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานเลย ได้กันวิ่งอีกยาวๆ โอ้โห 5-6 แสนสบายๆเลยค่ะ รถยนต์ปี 2017 นะคะ เครื่อง 1.8e วันนี้ราคาพิเศษไปเลยค่ะ 359,000 บาทค่ะ 359,000 บาทนะคะ ราคาพิเศษเลยค่ะ โปรโมชั่นสิ้นเดือนกุมภานี้นะคะ มาดูหน้างานจริงได้เลยนะคะ ปักหมุดเลย รถดีเด็ดออโต้ค่ะ อยู่ที่สี่แยกคลองขุดถนนเทพารักษ์ค่ะ เยื้องๆบิ๊กซีบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะคะ โทรมาไม่ถูกก็โทรหาเอ็มได้เลย แอดไลน์ได้เลยนะคะ emily_lucky นะคะ ย้ำราคาอีกครั้งค่ะ 359,000 บาทนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นของ รถเก๋งนะคะ อยู่ที่ 2.79% นะคะ สามารถเลือกผ่อนได้ตั้งแต่ 4 ปีถึง 7 ปีเลย เรามีไฟแนนซ์รองรับ หรือท่านใดบอกว่าไม่อยากจัดไฟแนนซ์ซื้อสดได้ไหม ซื้อสดได้ ราคานี้รวมแวตให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห เงากริบเลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องของเอ็มนะคะ ได้ทำคลิปใหม่ๆ รถใหม่ๆ ให้ได้ดูทุกวันเลย วันนี้ MDD ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ